My little pony My little pony ลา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  My little pony สวัสดีจ้า อ้าว สวัสดี เธอมาได้ยังไงเนี่ย อ๋อ ฉันได้ยินเสียงเธอร้องเพลงน่ะ ก็เลยตามเสียงเพลงมา เอ้าอย่างนั้นเหรอ อ้าเป็นไงบ้างสบายดีหรือเปล่า โอ้ยสบายดี <laughs> นี่ ฉันเนี่ย มีอะไรอยากจะถามล่ะ อะไรล่ะ ในฐานะที่เธอเป็นผู้รอบรู้ทุกอย่าง ฉันอยากจะรู้ว่า ในสกุชชี่ไอบลูมเนี่ย ใคร slow มากที่สุดเหรอ โอ้ยแน่นอนเลยก็ต้องเป็นพวกเราสิ พวกเราเนี่ย slow ที่สุดเลย จริงเหรอ เดี๋ยวฉันลองกดพุงตัวเองหน่อยนะ ว้าว slow จริงๆด้วยอ่ะ ฉันเนี่ย slow สุดๆไปเลยเนาะ พวกเราอะ slow ที่สุดใน i-bloom นะจริงมาเนอะจริงด้วย <laughs> ไม่จริงหรอกนะ ฮะ เอ๊ะ เอ๊ะ เสียงใครอะ <laughs> โอ้ มากันเต็มเลย โอ๊ยโอ๊ยมากันเต็มเลยอะเฮ้ย ไม่ใช่เธอสักหน่อยที่ slow ที่สุด พวกเราต่างหากนะที่ slow จริงไหมทุกคน จริง จริงด้วย <laughs> ไม่ใช่ลองดูสิ เห็นไหมฉันน่ะ slow จะตายไป เธอน่ะสู้ฉันไม่ได้หรอกนะ <laughs> โอ้โอ้ slow จริงๆด้วยอืมแล้วใคร slow กว่ากันอ่ะแล้วเราจะรู้ได้ยังไงอ่ะ งั้นชวนเพื่อนๆในหมู่บ้าน มาแข่งกันไหมล่ะ ฮะชวนเพื่อนๆทั้งหมู่บ้าน i-bloom เลยเหรอ ใช่แล้ว เดี๋ยวฉันไปตามพวกเขามาก่อนนะ <laughs> ได้เลยไปตามมาเลย <laughs> แล้วมาแข่งกันว่าใครจะ slow ที่สุด ซึ่งฉันแน่นอนว่าเป็นฉันแน่นอน <laughs> เดี๋ยวรอแป๊บหนึ่งนะ เออไปเร็วๆนะ มาแล้วฉันมาแล้วฮะอ่ะอ่ะทุกคนมาเลยอ๋อให้ฉันสโนวี่อ่ะฮะทุกคนจะแข่งกัน slow เหรอ ฉันอยากจะแข่งด้วยนะเดี๋ยวฉันไปต่อคิวก่อนฉันก็แข่งด้วย ฉันอยากจะรู้ว่าฉันจะ slow กว่าทุกคนหรือเปล่าฮะฮะฮะเฮ้ยเธอไม่ต้องมามั่นใจขนาดนั้นเลย ฉันจะหาที่ slow ที่สุดนะอ๋อยังไม่ทันได้แข่งเลยอะรอก่อนสิอืมก็ได้เว้ยเออเดี๋ยวฉันไปต่อแถวนะฮะต่อแถวเลยทุกคน เอ้า มิลลี่ มิลลี่ เฮ้ยเธอนี่ชักช้าจังเลยอ่ะ ก็ฉันหลับอยู่นี่นา จะให้เร็วเหมือนทุกๆคนไม่ได้หรอกนะ โอ้ยเอาไปต่อแถวไป เดี๋ยวพวกเราจะเริ่มแข่งกันแล้วว่าใครอะสโลว์ที่สุดในหมู่บ้านไอบลูม เข้าใจแล้ว ไปต่อแถว อ่าฉันขอเป็นคนสุดท้ายเลยนะ เออก็ได้ อ่าแล้วใครจะเป็นคนแรกล่ะฉันจะขอเป็นคนแรกเลย <laughs> เพราะฉันมั่นใจว่าฉันนี่แหละสโลว์ที่สุด <laughs> เออก็ได้นะอ่ะงั้นเรามาเริ่มแข่งกันเลยว่าใครในหมู่บ้านไอบูมสโลว์มากที่สุด <laughs> เอาล่ะฉันเจนคนแรก <laughs> เจนไงจะใครล่ะมาดูกันว่าฉันนี่สโลว์แค่ไหนแต่ฉันมั่นใจจริงๆนะว่าฉันจะชนะแน่นอน เอาละนะ เริ่ม ฉันสโลว์ตั้งสิบห้าวิแน่ชนะ <laughs> ชนะแน่แน่ฉันชนะแน่นอนเลย <laughs> เอาละต่อมาก็ตาฉันแล้วนะฮ่า ฮึบ เริ่ม โอ้ฉันหกจุดห้าวิเองอะเฮ้ยแพ้เจนเลยเฮ้ย ไม่เป็นไรนี่ ตามมาแล้วตามมาแล้วมานี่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 อ่ามาแล้วเดี๋ยวฉันแก้ให้นะฮ่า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 เฮ้ฝากด้วยละเฮ้ย เสียดายจังเลย ฮ่าเอาละ มาดูกันว่าฉันจะสโลว์มากแค่ไหน หนึ่ง สองสาม ฮะ โอ้ เก้าจุดเจ็ดแปดโอ้ยแพ้เจนอยู่ดีอะ <laughs> งั้นต่อไปตาฉันเองนะ มาดูกันเลย เริ่ม โอ้ย สี่จุดหกเจ็ด เองอะน้อยที่สุดเลย <laughs> เสียใจ ฮะฮะ แองเจิลสีชมพู มาช่วยฉันหน่อยสิ ได้เลย ฉันมาแล้ว <laughs> ฝากด้วยนะ ได้เลย ก็เธอบอกว่าพวกเรา slow ที่สุดนี่นา ยังไงฉันก็ต้องชนะแน่เลย คอยดูนะ ได้เลย งั้นฉันไปนั่งรอตรงนู้นนะ จ้า ฮะ ตื่นเต้นจังเลยอะ เอาละนะ หนึ่ง สอง สาม slow มากๆเลย ว้าว ฮะ แปดจุดเก้าสามเอง เฮ้ย เสียใจมากเลยอ่ะ ทำไมเนี่ย เฮ้ย เฮ้ย เสียใจจังเลยอ่ะ แต่ไม่เป็นไรเนาะ อ่ะ ยังเหลืออีกสามคนนี่นา ใครก่อนล่ะ ฮะ ฉันสโนวี่เองแล้วกัน โอเค ฉันไปรอตรงนู้นเนาะ ฮะ สโนวี่จะ slow ให้ทุกคนดูนะ เอาละ หนึ่ง สอง สาม โอ้ ฉันได้ เจ็ดจุดศูนย์เก้า ว่ะ โถ่เอ้ย กลับไปเล่นที่บ้านดีกว่า ฮะ ฉันเพนกวินน้อยน่ารักเพิ่งมาใหม่ ยังไงฉันก็ต้อง slow ที่สุดอย่างแน่นอนเลย เอาละนะ เริ่ม อ่า ยังนะยังนะเนี่ย ยังมีตรงนี้อยู่ อ่า slow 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 อ่า ฮึบ โอ้ย สิบห้าจุดสี่สามละ ฮ่าฮ่า ไม่น้อยหน้าใครเหมือนกันนะ เอ้า เมเล่ มาเน่เซ่ อ่า เอ้ย ฉันไม่อยากแข่งเลย ฉันอยากนอนมากกว่า แต่ไม่เป็นไรจะแข่งก็ด้วยก็แล้วกันนะ เอาล่ะ ฮึบ เริ่มนะ หนึ่ง สอง สาม อ้า ว้าว ฉันก็สโลว์เหมือนกันนะเนี่ย ตั้งสิบสองจุดสามสองแน่ เฮ้ย เอาทุกคน แค่นี้นะ ฉันไปนอนก่อนแล้วล่ะ ไม่ไหวแล้ว บ๊ายบาย เฮ้ ฮะแล้วตอนนี้พวกเราก็ได้ผู้ชนะแล้ว นั่นก็คือ ทึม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 เพนกวิน เย้ ดีใจจังเลย ฉันชนะ <laughs> หน่อยแน่ เธอชนะแค่นิดเดียวเองอะชนะฉันแค่ ศูนย์จุดเท่าไหร่เอง ฉัน สิบห้าจุดศูนย์เจ็ด ส่วนเธอ สิบห้าจุดสี่สาม <laughs> ฉันชนะ ถึงมันจะนิดเดียวแต่ฉันก็ชนะ เธอให้เจ็บใจอะเจ็บใจมากๆเลย ไม่ต้องเจ็บใจไปนะ คนเราเนี่ยต้องรู้จักการแพ้ ต้องรู้จักการชนะนะ เพราะฉะนั้นไม่เป็นไร เรามาแข่งเรื่องอื่นกันทีหลังก็ได้นะ เออ ก็ได้ แต่สิ่งหนึ่งที่ฉันเห็นว่าเราเหมือนกันก็คือ เรามีขนตาที่สวยเหมือนกันยังไงล่ะ อืม เธอนี่น่ารักจริงๆเลยนะเนี่ย เอามากอดกันหน่อย โอ้ยกอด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  <laughs> ฮะ พวกเธอน่ารักกันมากๆเลยอะฮะ น้องๆนะฮะที่ดูอยู่ก็อย่าลืมเอาเป็นตัวอย่างนะครับ เวลาเราแข่งอะไรเมื่อเราแพ้ เราก็ต้องยอมรับการพ่ายแพ้ แต่ไม่เป็นไรหรอกครับ เพราะมันคือการแข่งขันเท่านั้นเอง ในชีวิตจริงพวกเรารักกันใช่ไหม ใช่เลย <laughs> เอาล่ะ วันนี้พวกเราเนี่ยก็จะต้องขอตัวไปก่อนดีกว่าเนาะ ใช่แล้ว ถ้าเกิดเพื่อนๆคนไหนชอบดูพวกเราแล้วก็อย่าลืมกด subscribe กดติดตามไว้ให้ด้วยนะอ๋อแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์คลิปให้ด้วย แล้วเจอกันคลิปหน้านะทุกคน วันนี้ไปแล้ว บ๊ายบาย บ๊ายบาย บ๊ายบาย
สำหรับน้อง ๆ ที่ใช้โทรศัพท์มือถือ สามารถกดติดตามพี่ไบค์ได้โดยการกดปุ่มนี้ และกดปุ่มกระดิ่งเพื่อรับการแจ้งเตือนวิดีโอใหม่ ๆ ได้เลยครับ